หอยเสียวก็หอยยังไม่ไหมนะโมโนโมโนมันดุดนี่นะตามนี่นะดินยังอันนั้นอยู่หอยไม่ได้น้อยเทุกคนเลยมันดุดหล่อคืนทงคนเลยหอยมันมาแต่เหนือครับทีมงานเราครับสวยเบสอะไรทุกคนเด้เขียดเอามาแต่บ้านพูกเขียดดอย สูใยายไปตามเนี่ยเนาะหใหญเราขึ้นทึงคนและไปน้ำกับช่วงนี้มากัด ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีนะทุกคนทีท่ติดตามแล้วก็รับชมเดินทางขึ้นป่าเนี่ยนวะันนี้คนนะี้ขึ้นมาสี่คนวันนี้อ่าโลซึกร์นะเอากับมาเนะซื้อวันนี้นะซึกร์เนียเลาะห้วยเนยะเอาหน้าเจ็บเด้หน้าเจ็บขึ้นมาได้ล้อมนี่นะไม่ได้ขึ้นป่าก็ถือว่าลายมือเลยเป็นเกือบทิตหนึ่งแล้วบ่ตั้งแต่พุ่ละขึ้นไปนะคะรับบ่เพชรบ่วาดพุ่ละและ้วก็ไม่ได้ขึ้นป่าเลย วันนี้มากับเขาทีมงานเขาบอปอนด้ากาศพันโยคนไปติตามบางนดเดียทุกคนงานเขากะดังไฟให้เพื่อดังไฟจี้หมูบ่เฮ็ดควันกระโดบอบปอนด้ทุกคนอากามารวมงานเสนงเนาะสวัสดีสวัสดีทุกคน เอาพี่เลยแน่ขึ้นมาเมื่อนี้นะอุปกรณ์นะนีะ่กราเสื้อกาบเสื้อเบ,เบ,เบ,เบเ็ดเนาะรวมงานเดี่ยทุกคนทั้งวิโยเพื่อเตรียมอุปกรณ์อยู่นี่แหละนอนอยู่เข็มห้วยได้ทุกคนได้เมื่อนี้ยนะี่อู๋เห็นอู๋เพ,พื่อพอมันแล้วได้เอารถจักรมาเมื่อนี้นะทางกับพ่อคือว,ว่างแล้ทางนี้ก็ไม่ได้ขึ้นมาหึงเลยขี้ฟุนทุกคน ขึ้นมาตอนนั้นยังฝุ่นยังมีลายไปเลยขึ้นมารอบนี้โอ้ยขนาดคนทีมงานเรากา็จะได้ยุ่กินได้ยุ่กินง่ายแล้วก็่นสิพาเราเสื้อกลั๊บนะบต้มมี่ต้มมีเ่เสื้อผ้ากินก็นมาจากบ้านเพื่อละมีห่อหนึ่งไม่ได้หลายแล้วทุกคนเจำน้ำมันเอามีแจวเด้ นอนได้เนี่ยพอผมมาได้บุญนี่ยผมนุ่มขึ้นหอก็อไม่ได้ขึ้นกระเพิดเนี่ยตื่นแต่ต,ต,ตีสามหนาวนอนมีรับเนี่ยอันนี้มีได้อพอภมนุ่มขึ้นมาเบ่งเสียงนกกามีจะได้ดย,ยินปลาเลือได้ทุกคนนี่นี้นะนกเจ้า่ากบมาไม้เห็นมีกบมาไม้ใช่เปิดเส้นสูง ห่วยเลยนี่โตมมี่โอพักนี่ให้เริ่มมากินกับกับล่งมี่นี่บ่กับแจ่วกับแจ่วบ่เดี๋ยวมากินกับโล่งมี่เอามาๆทุกคนมาเอาง่ายเด็ดอบ่วงกันหนึงถ้วยกันหนึงหม้อกันหนึงมีแต่แนวละอันทั้งบดนะเอามาๆมาๆกินข้าวง่ายน้ำเดียวทุกคน ขึ้นมามือทำอิฐแบบนี้นเด้พีนพ่นหนอนโมแรงพโมนลงปะเปิ่อเพิ่นจาพาลงห้วยดำกลางคืนได้พันวันได้ข้อเชือ่อบังท่อก็ถือข้องเลาะนะกินข้าวอิม่มลาได้พักผ่อนก่อนจังหน่อยก่อนจะออกไปหาเลาะยังบบปะปอนเพิ่นโอ้กินลายเนาะจำแจ้วก็กินลายคณนนะไม่ได้กินข้าวเช้าว่ามื่อเช้านี่นะ่เผมไม่ได้กินข้าวเช้าได้เครื่องท้องอยู่โอ้ บดิฟหนึ่งเครื no like ่องทองกน้อยใช่ลขวแขึ้นมาป้ากินข้าวแซ่ได้าคอยเสียบัเดกท่ได้ออกไปหาล่ออลไได้ทางทีมงานเอาดิไปหาเสื้อกับบัลายชิ้เดีอกกับนะเานี่แหลอาเพือเอาบนต้นบ่เซินนะรับทุกคนเลยเห็นมีมาดูเชิญชนะข้ากได้ เขาบเปิลเพิ่อนกะสิไปหาเสือก้ามกับปอปอนบ่ mm hmm. เอาสิเลาะไปพื่ละเลาะขึ้นเหนือพื่ละทุกคนเนะลยเลาะไปหาเบิ่งกมนะุมม,ม,มาในะห้นะ,ะาบางทีมันมีกุมไม้ไงเห็นไหมมีกะและติดตามเบิ่งนิดเดียวมันมีบ่หรือแน่เลยคอยกับไม่ได้ขึ้นมาหึงเลยโอ้ปหาโลอะไรทุกคนในวะันนี้เลยส่วนปะเพิ่อกับบ่อป,ปอนเพื่อกับไปหาเสือก้บมานะ ไอครับเปาโยเพื่อนก่ะเนียกเดี๋ยวไปคนละทางไปห,หาเรล่าเบิ่งนะมพื่อนเธอมีกลมให้นกนะทุกคนนกน้กนอยนกนะเห็นอยู่เลย เราชิดลกไปเชื่อด่านมึงเธอเห็นกลุ่มอะไรยังไงเราล้อมาเตอรมด่านแล้วได้ทุกคนมาเจอกลุ่มขี้ ขีไม่ไม่ไล่นะทุกคนนี่นกก็กินอยู่ได้นี่นี่ตัวนาวเนี่ยมันเป็นขีได้หนูน่าจะกินอยู่ได้แต่กลางคืนนะฮัอส่วเบิรงกยังม่ได้ไปการป่าเมื่อเลงเราจะมาจอบเบิร์กมอยู่แค้มดานนี่นี่ดานอยู่นี่ดานเนี่ยเป็นดานน้อยอยู่นี่เอานำทางรถลงไปนเป็นดานใหญ่เลย นกกินอยู่เห็นกินลายอยู่แล้วเราลามาแข้มห้วยไปเลยทุกคนมันนี้นะมันยังเงินอยู่ทุกคนหากะยโมงไปเลาไปด่านกับมิดฉมอยอยู่เห็นทนนกน้อยกินมะคีใช่ไหมมันมีโกมะขีอยู่เข้มด่านเราเลาพี่เรามาเขมห้ว,หวยพี่ ยังมีเจอคนให้ทุกคนดวยลอกมาแต่พักห้วยพักนะห้ามห้วยมากีนนี่ก็ไม่เห็นกคนให้เนหะ็นเสียงกนยยันได้ทุกคน ข้างในคาเตะกิมันต้นยังพกๆทั้งเอาสิโลเข็มหัวคาเจ้านี่ไปนั่งฝึกเบิึงนะผมยังเงินอยู่ไปโล่ตามทางกับมีเห็นเพลือดทุกคนไปนั่งฝึกเบิึงทางโพลเลยทางเสียงมันหฮองทุกคนเลยพี่เลือกกลิ่นข้างในนี่คินมันต้นคาเจ้านี่ยเป็นบัตรแทนเนี่ย

มันดูดทุกคนน,นี่มันดุดนี่หมูบริวาเม่นเนาะน,นู่นนี่มันกินจะเลยหายได้กระเที่ยวกลิ่นพอสมควรอยู่ได้มันคอือป่าดิเป็นป่าเป็นยุบเนาะเพราะหมูมีเห็นห้อยมันน,นู่นนี่ บนพื้นขอนไม้นี่จนปเป็นบอกว่าจนเก้งนะเห็ดนี่นะนงเงานี่ก็มดต้นนี่นะเป็นทางไงมีมูมีมูกระเม่นทุกคนมันกินบึงทางป้องต้องมารอดขอนมึงนู้นนี่เป็นฟุ้นทางมันนะ chinh theo này học sĩ lỗ lông bài thang lưng hai khao ka tìm khao hai nha yi lè tè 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 hong lê mga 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 ห้องยูทูบโอ้นั่งเป็นชั่วโมงแล้วทุกคนแต่ก็ยังไม่เห็นเลยนะได้ยินยุ่เสียงกระไนกระแตมันห้องอยู่อยู่ในป่าปุบมันยังมีเฮามากินนะนัสรุปได้แล้วทุกคนอันที่ว่าบอลเฮาเห็นมันตนเหมือนคน หมูกินหมูคืนนี่นะกินอยู่ข้างทางเตอนี่ให้มันกัดเนอะกัดเป็นหัวเป็นหัวอยู่เห็นหอยมันกล่องนึงเอและให้ตเตวนินกลอมควาจังหน่อยก่อนไปหาลอกบงังก็หอกตามทางมันไม่มีกลมมาใบก,นนะกิ่นแล้วทุกคนเลยเห็นมีกลมมาให้เรับไปเฝ้ากลมให้น่าจะโอเคอยู่ ยังอยู่ในป่าปเลยนี่ทางมันเท่าทางนี้หมูเนะี่ยหวยมันะ่ะคอยนำบึงเลยนางเป็นชัว่วโมงไม่เห็นไปเลยนะทุกคนอยู่ช่วโมันต้นก็นแต่ว่าหมูกินได้บังเมื่อคืนนี่นะยังไม่ไหม้นึงหมูกินนะไปหาออกหาเลาะอยู่นอกไปแล้วออลออลวันนี้นะ มองกับย้ำเบนเซอร์ได้มองกับมองกับถือมาโมนี้นะเรามาฮอตบอดเลยทุกคนเลยทั้งเขาทีมงานเขาปเปิบกับมาแล้แต่เสื้อกับวันนี้อย่าไปหาเสื้อเบสก็เสื้อมองวันนี้นะเี่มองดังหนึ่งเบสเทจจังหน่อยจังลายช็อเลอร์ล,ลายยูบ่เบสนะฮอตยู่บอ้า,า,าว เข็ดน้อยเข็ดน้อยอ่ะไปไปเดี๋ยวไปหาโรเซอร์โรเซอร์ทางเหนือพูกบ่ไปไปมฟอนไปดูวยเฮลโหลหากระตือแต่นอนบ่ไปหาโรเซอร์เบ็ดกับเซอร์มองไงส่วนพันโยเพิ่อนกันยำพันมาได้ค่อยเชื่อมาแล้วไปนั่งเผาชมต้นนะครับพี่เลิมมีข้าวเห็นเท่ามูกินมันต้นเมื่อคืนนี้แหละเบิ่งนะเบิ่งนมะเร็งเฮาจะไปจอบเบิ่งมาแต่ดับปลาก่อน ทีมงานเรากันเซอร์แล้วได้ทุกคนเลยเขียดเอามาแต่บ้านพวกเขียดดอยทีม่สอใหญ่ไปตามเนี่ยเนาะใหญ่เราึ้นเทึงคนแหละไปน้ำกับช่วงนี้มันกัดเจ็บเป็น มันขาดเป็นวักเพลวักมันนะทุกคนดิมีคือด้หน้าผลนะดูผลนี่โอ้ยน้ำไหลแถวนี้นะทวนมุดให้เป็นระดูแรงเลยดิน้ำมันกับลดลงเลยซื้อรอขึ้นเทิงไปเลยทุกคนเลยน้ำกับมีเลือไปเลอได้เพียงขางคาเนี่ยเพียงแอวเนี่ย มันนี้ก็เชื่ออีกหลังหนึ่งลมาหาเซอ้อเบส้่งนูมันดุดแถวเข้มห้วยนี่นะหมูอ๋อเจ้านี่นี่ห้วยยังไม่ไหม้หนี่ห้วยนี่นะมันล่ะขอนดุดโล่ะขนเหนือไปเลยทุกคนเอ้ นะโอ้โช่วงนี้มันหาโลตามเข็มห้วยดิเต่เถิงนี่มันไม่มีน้ำมันหาโลุดูแถ,ถวเข็มน้ำเลยดมูนะหอยเสว่วหอยยังไม่ไหม้เลยมูนมูนมันดุดนี่นะตามนี่นะดินยังอันนั้นอยู่หอยไม่ได้น้อย,ยทุกคนเอ้ มันดุดหลงขึ้นทึ่นนียหอมันมาติดเนือ้อกล้นบนทางบางบที่ว่ามันออกมาได้ี่มันเลาะหองเนือ้อออกมาเ่ยหอยเลาะขึ้นไปเบิ่งกินนี่มีด่านน้อยนึงปลายหองนี่หอยมันหลูมขึ้นทึงเพราะ่ทุกคนเลย,าเลยทางทีมงานกับผนเชอร์เบ็ดแล้วแบบน,นี้เลยเขาเปิดผเเลเชอร์เบทเลาะขึ้นพไป หอยเวะเข้าไปเบิ่งห้อยหมูทุกทีนี้เ,เม,เเมื่เพื่อนเชื่อแล้วเราบนเลยหมดแล้วเอาสีโลโลขับขึ้นทางเก้าเลยทุกคนเนี่ลงหวยลงไปแหละบางทีเพื่อนเชื่อแล้วเพื่อนกลับลงไปแล้วนะหอยโลขึ้นไปด่านทุกกีนี่นะ,ะทุกคนนี่ทางทีมงานเราก็มาครบเลยกลับไปเชื้อเบ็ดเชื้อมองไปมีท่านอยู่เพื่อน ไปเพราะนั้นนำห้อยมูพอเกิดเลาะก้าวขึนมาอีกผ่านโยเพิ่งก็มาเลยนะถามเพิ่งได้เมื่อกี้นี้ไม่ได้เพิ่งวะมาได้กับ่าจะลงนี่ทุกคนลงไปหาดำเบืง้งแถวเค้านี่พอได้มีแนวกินแรงเนี่ยนะอยากกินข้าวแล้วเดี๋ยวนะี้นะแต่เป็นโต๊ะเดี้วก็เยอะข้าวแล้วมาป้าเมื่อแรกยังไม่มีแนวกินอยู่ ทางทีมงานเขาก็มาครบเลยทุกคนเป็นได้เลยมืัอนี้นะยอมโมมาดิยอมละยอมโตแล้วเขายังยอมโตเลยเมย์ยางก็เบเมย์เราได้เลยลุกอันนี้ก็มีได้เพชรเพชร์ดเลยเนาะอุปกรณ์ลงน้ำก็แล้อย่างนี้เลยโอ้ต่อจะเปลือยได้เม้นไอ้ลงไปแล้วไฟดับเฉยๆหาทางขึ้นไม่เห็นได้ทางนี้ได้เฮ็ดกินไปืลอวันนี้ตังปลาเจ้าชูนี่แหละเล็กโตปลานะช่วยเราก็ะึืบน้ำบ่ มันไปเชิอเบ็ดห้อกับปน้ำเพิ่นนั่นแหละไปแล้วค่อยเห็ดห้อยหมูค่อยไปน้ำเบิ้งห้อยหมูปลาได้ทุกคนเลยลาคอกังสองโตแกว้วแกว้วเช่อน้ำหลายๆนะพอได้จัมมีลูกโมกพลอะได้ปลาสองโตมีมะกอกเพิ่นถือมะกอกขึ้นมาน้ำเลยมีมีม,ม,มดส้มเสือมะกอกนี่กระมก เป็นต้นหนาวเลยทุกคน,นเลยต้องไปเสือมองอยู่ในีน,นี่กินเมื่อกี้นี่คือบนอยู่นี้แหละเสือน่นี่อาบน้ําเลยเสือมองเลยกินง,งานเพื่อนกันยังไม่แล้วอยู่เป็นโคมนะจากระดัหรือบ่ดอกคนเกี่ยวปลากาถือวา่าเสียเป็นเทียมห้อยเลยทุกคนเลยอันนี้น้ําซุปน้าต้มหาาาาัวปลากินกับผักกาดมาแต่บ้านเขาก็ข้าวเย็นได้ ยังพอได้กินอยู่มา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 ทุกคนมากินข้าวแรงน้ำเดียวกินข้าวแรงแล้วเราก็พอแล้วว่าพากันไปหาดำปลาพอแล้วมาทุกคนพอดีลงไปล้างมือเมื่อกี้ได้อาหารดีได้ทุกคนเลยลงไปยืงป่งปลาฉีแมงดาดีเอามาตำป่นเฉ่เดียวกับปลาคอกางนี่กับกึนอยู่ได้กึนแมงดาอยู่มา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 กำลังเข้าที่ได้ี่ได้ไปเลิกข้างมาปุ๊บ ปลาคักรึเปล่ากินข้าวป้าได้มไหมได้เอันล้ำรแล้วมามามาอันนี้ก็น้ำซุปได้น้ำซุปปลาคอกลางมันว่าน้ำซุปตัวนี้นะเห็นโอ้เห็นเห็น้ำซุปกินข้าวอิ่มไปเที่ยวหอยได้ทุกคนเลยมาดิกานั่งปิ้งไฟก่อนจังหน่อยทางทีมงานเพื่นกับผู้อาสาเขียดเลยเบ็ดกะเชื่อมีเม็ดทั้ทุกคนเลยเขียดมีพ่อ นี่เพื่อนหาเส่เเา,า,าเคียไปซื้อเบ็ดอีกคุปปอาไหมเขียนน้อยนะทุกคนเขียนน้อยไปซื้อเบ็ดเธอ,ไป,อเไปดำปลาแล้วพันยานยามเบ็ดล่อมาอีเด้เนาะ ก,กินข้าวกินน้ำอิ่มได้ทุกคนเลยนอนพักผ่อนเย็นแอวก่อนจักหน่อยนะทางทีมงานเท่ากับเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องอยู่เตรียมหน้าแจ็บอยู่ขอสิไปดำปลาขอบใจแล้วก็ขอบคุณที่ติดต,ตามแลวก็ครับชมคลิปหน้าอีพีหน้าพบพบกันใหม่สำหรับนี้คลิปนี้อีพีนี้ก็สีได้ขอจบเพียงชั่านี้นะ